เบน ชลาทิศเผยความสัมพันธ์แบบเราสามคนต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอด เปิดโหมดทุกช่วงเวลาชีวิตและหัวใจเบน ชลาทิศในความสัมพันธ์แบบเราสามคนต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอด พร้อมเปิดอีกด้านหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าเป็นคนดุมากๆขนาดไหน พี่ชอตยังกลัวเรียกได้ว่านับครั้งได้เลยค่ะที่นักร้องระดับไดว่าของเมืองไทย อย่างเบน ชลาทิศจะมานั่งทอล์กในรายการ เพราะภาพที่ชินตา ชินที่เสียงหู เพราะจะเป็นภาพเบน ชลาทิศอยู่บนเวทีโชว์พลังเสียง เมื่อได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ Club Friday Show ผลิตโดยเช้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เบน ชลาทิศได้เปิดเรื่องราวในชีวิตเปิดเผยถึงความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งเล่านั่งคุยที่นี่เป็นที่แรก ยอมรับว่าเป็นคนติดแฟนมาก ถ้าวันไหนไม่มีเขาอยู่ด้วยถึงกับเสียศูนย์ไปเลย พร้อมเปิดใจเรื่องราวในวันนั้น วันที่มีคนหนึ่งเดินออกจากชีวิตครอบครัว พร้อมกับเปิดรักที่เปรียบเสมือน บ้านของเบน ชลาทิศเป็นอย่างไรในความสัมพันธ์แบบเราสามคน เคยมีปัญหาอะไรบ้าง เมื่อต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลา มีอันดับหนึ่งตัวคุณนายที่หนึ่งที่สองในเรื่องของความรัก เรารักกันและรักคนอื่นได้ด้วยจริงหรือ พร้อมทั้งเล่าเรื่องรักครั้งแรกของเขาที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบ ปีแต่มันรักนี้คุณแม่ไม่ปลื้มค่ะ คุณแม่ขอให้เคลียร์และได้ยุติความสัมพันธ์ บทสรุปเป็นอย่างไร โดยส่วนมากคนภายนอกอาจจะเห็นว่าเบน ชลาทิศนั้นเป็นคนคลึกครื้นเฮฮา แต่ก็มีอีกด้านที่ไม่มีคนรู้ว่าเขานั้นเป็นคนดุมาก พี่ชอตยังกลัวค่ะ ซึ่งในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สามคนนั้นบ้านอบอุ่นมากขนาดไหน เอาจริงๆในตอนนี้มีความสุขมากมายในชีวิตของผมเลยนะครับ ผมไม่ได้เป็นตัวบรรทัดฐานอะไร ผมแค่เป็นคนที่ใช้ชีวิตในแบบที่ผมมีความสุข ผมอยู่กับคนที่มีความสุข คนที่คิดว่าเขามีความสุขที่อยู่กับผม ผมคิดว่ารักใครคนหนึ่งไม่น้อยกว่าใครที่จะรักใครได้ และสุดท้ายมันเป็นแค่เรื่องภายนอกและเขาจะกลับมาอยู่บ้านกับเรา พ่อบอกว่าบ้านเรารู้ รู้ว่าเราจะกลับมาตรงนี้ เบนเป็นคนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเซ็ก แต่เบนมีความการแต่งงานอย่างเป็นทางการ อย่างบางคนมีหลายอย่างเข้าบ้าน เขาก็จะบอกว่าวันคีวันคู่ ผมไม่ได้เป็นแบบนั้น ผมเป็นความสัมพันธ์ที่มีชีวิตกับคนรักตลอด แต่มีอันดับใครมาก่อน คือกระเป๋าตังค์ คุณนายที่หนึ่งจะเป็นคนคุมบ้านเล็กบ้านน้อย ค่าใช้จ่ายบ้าน อันดับสองคือดูแลเรื่องเสื้อผ้า อันดับสามคือดูแลเรื่องอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะ